เรามาที่ท่าเรือนวลทิพย์นะคะ เราเตรียมเดินทางไปเกาะเสม็ด เรากำลัง นั่งเรือเร็วนะคะ เพื่อที่จะไป เสม็ดกันจ้า มีเราแค่2 คนเอง พร้อมไหมคะลุง ท่าเรือกันแล้วจ้า ว้าวเรามาถึงเสม็ดกันแล้วใช้เวลาแค่10 นาทีเท่านั้นเอง ว้าว สุดยอด สนุกไหมคะ ฝ่าพายุมา เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันที่ร้านผัดไทยแม่หอยพิมพ์กันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ มื้อเช้าของคุณลุงของเราก็คือผัดซีอิ๊วนะคะ คุณลุงหิวมากเลย ถึงบ้านเพลินกันแล้วจ้า เรามาถึงบ้านเพลินกันแล้วนะคะ พี่ติ๊กนะคะที่จองมาเมื่อวานนี้ ห้องหนึ่งอะจ้ะ ค่ะเราแว้นนะจ๊ะ พร้อมมาก ครับ
ครับ
น้องอะไรครับผม
นิรุตครับผม
น้องนิรุตนะคะพาเรามาดูว่าเกาะเสม็ดเป็นอย่างไรเส้นทางท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะคะก็มีอะไรบ้างนะคะน้องนิรุต
ครับก็เนี่ยครับมี
อันนี้จุดที่เราอยู่
อ่าวต่างๆจุดที่เราอยู่ที่หอพระแก้วเป็นครับ
ค่ะโอเคตรงนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็มีนะครับอ่าวต่างๆครับตามเกาะครับมีทั้งหมดประมาณ19
ค่ะ ค่ะ
ถึง 20 อ่าว
โอ้
ที่ให้เราเที่ยว
โอเคค่ะงั้นเราเที่ยวได้ทั้งวันเลย
ครับผมครับ
เนาะถ้าฟ้าเปิด
ครับขับรถเที่ยวได้
อันก็จะเป็นจุดชมวิวที่น้องแนะนำก็คือที่สวยเลยสงบด้วย
ครับ ก็จะเป็นอ่าวพร้าวครับ
อ่าวพร้าวนะคะ
ห่างจากที่นี่ประมาณ3 กิโล
3 กิโลเองโอเคค่ะขอบคุณมากนะครับผมครับปะการัง
ครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นส่วนฝั่งนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตกครับเป็นจุดชมวิว
ค่ะ อ๋อ จุดชมวิว
จากหัวเกาะ
โอ
ห่างจากนี่ก็ประมาณ7
้
กิโลครับ
ประมาณ7 กิโลนะคะโอเคเลยค่ะงั้นก็เดี๋ยวพี่จะได้วางแผนถูกเนาะ
ครับ
ว่าพี่ควรจะ
ระหว่างทางก็จะมีจุดชมวิวให้เราแวะดูแต่ฝั่งโซนด้านนี้ครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นอ่าวให้เราแวะเที่ยว
อ๋อแวะดู โอเค โอเคครับผม
เลย
ขอบคุณมากครับ
ก็คือรถยนต์นะครับรถยนต์มากได้ ถ้าเรือท่องเที่ยวก็อยู่ตรงนี้ก็จะไม่ไกล เรือก็จะไปด้าน
อันนี้น้องบอกว่าเราอยู่ตรงจุดไหนนะที่น้องชี้บอก
หน้า
หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้วค่ะแล้วน้องแนะนำให้เราขับไปเรื่อยๆพอแล้วก็แวะหาดมันจะมีป้ายบอกเนาะ
ครับมีป้ายบอกตลอดเส้นทาง
จะ ค่ะ
หาดไหนอ่ะหาดไหนสวยที่สุด
ก็สังเกตเลยครับสวยแล้วครับผมแต่ค่อนข้างจะคนเยอะครับเพราะว่าคนมาเที่ยวก็เยอะ
แต่น้องบอกคนไม่เยอะจะเป็นอ่าวพร้าว
ครับถ้าเป็น
ไม่เคยไปอ่าววงเรือ
ยกสงบอย่างเงี้ยจะเป็นอ่าวพร้าว
อ่าวพร้าว
ไปอ่าววงเรือ
ครับวงเวียนก็
ก็เดินมาได้เนาะ
เดินได้ครับเดินได้แต่จะไกลหน่อยจะเดินลัดมา
ไกลเนาะ ถนนก็คือเส้นเดียว
ถนนที่เส้นเดียว
อ่าวพร้าวนี่น้องบอกว่าดำดูปะการังได้ป่ะ
ครับจะเป็นทำทะเลตื้นนะครับเราดำดูเองได้ ถ้าน้ำไม่ขุ่นเลยครับก็จะมองเห็น
โอเคเนาะ เรามาถึง หาดทรายแก้วแล้ว อ่ะได้เวลากาแฟคุณลุงอะไรคะ
อาปูรา
คาปูร้อนค่ะ
น้ำตานิดหน่อย
น้ำตาลนิดหน่อยพอนะคะ
เป็นประวัติให้ชีวิต
ฟินไหมคะลุง
กินสิ
เย้ย สุดยอด
ชีวิตดีๆ
เกษียณแล้วไปไหนของลุงก็คือ
ก็เสม็ดหมด
<laughs> อันนี้หาดทรายแก้วนะคะก็เป็นหาดทรายที่สะอาด